สวัสดีครับ เราจะกลับมาเล่น Winning Eleven Pro Evolution Soccer สองพันยี่สิบเจ็ด ในโหมด Series A ซีซั่นที่หนึ่งนะครับ ซึ่งนัดนี้จะเป็นนัดที่ยี่สิบสามนะครับ เราจะไปเยือน Sampdoria นะครับ ซาม Sampdoria จะเปิดบ้านเจอเราครับ อินเตอร์มิลานครับ ซึ่งตารางคะแนนตอนนี้มิลานก็ยังนำอยู่หนึ่งแต้มนะครับ แต่ประตูได้เสียสู้กันไม่ได้เลยครับ เดี๋ยวเราไปดูความฟิตนักเตะเราก่อนนะครับ นัดที่แล้วเสมอบอลถ้วยมานะครับ นัดนี้ก็ต้องเป็นตัวจริงครับ แต่ Crespo เราเนี่ยครับไม่ฟิตเลย สลาตันเล่นไม่ออกครับ เดี๋ยวเอาอาเดโนลงมั่งครับ โอลิโซต้อง วิเอล่าครับ กูกับเด็กเกา โซลารี่ก็เล่นไม่ออกเลยครับ เซนเนติ กอตโซ ปิโก้ เดี๋ยวเราไปจัดตัวสำรองก่อนนะครับ เดยัน กองหน้าสลาตันเลโคบ้า เซนเนติ โซลารี่เล่นไม่ออกก็ต้องเปลี่ยนเป็น เซซ่า เป็นเซซ่า Sampdoria นะ เราไปเซตฟรีคิกกันก่อน ฟรีคิกเป็นวิเอลล่าบูทเป็นฟิโก้แต่มุมซ้ายแต่มุมข้างขวาเป็นกอสโซ่ลูกโทษเป็นเคปโป กัปตันทีมยกให้เป็นเซเนติอ่า อินเตอร์จะมาในชุดขาวครับ ซัมโดเรียอยู่ในชุด เสื้อน้ำเงินเกงขาวครับ นัดนี้เราต้องชนะอย่างเดียวครับเพื่อต้องไล่ตาม ซัมโดเรียจะมาในแผน สี่ สี่ สอง นะครับบุกจากซ้ายไปขวาเริ่มเขี่ยเกม
There's the whistle, and let's hope for one heck of a match.
แล้วครับ
It will be interesting to see how they start the match.
โอ้โห ซัมโดเรียบุกขึ้นมาแล้วครับ
Down the
อินเตอร์ตัดได้อยู่
The keeper has to deal with it.
เทปโปมงได้ไหมครับอ่าส่งได้
Crespo, Vieira,
วีเอล่าโยนไปครับ
and Adriano.
โอ้โห เทปโป ยังไม่ได้ ขึ้นมาเลยครับ
Good interception here.
วีล่าว่าไงครับโอ้โหวีเอล่าอย่างนี้ ต้องส่งไปก่อน
Javier Zanetti.
ติก็ไม่ผ่านอีก
Maggio. Sala.
ตัดได้ไหมครับโอ้โห
Zanoni. They're breaking free down the flank. He knocks it in.
โอ้โห โป
From way out.
โอ้โห
And the ball ends up in the keeper's gloves.
พวก เล่นอัดบอลมาเลยครับ
And Javier Zanetti.
ติว่าไงครับเสนติไม่ผ่านครับโอ้โห ครับ
Volpe.
เทปโปตัดไม่ได้ครับ
Maggio.
ตัดได้ไหมครับ ประตูไม่จับอีกโอ้โห ลูกนี้ครับ
Caught in possession, chance here.
โอ้ โห โอ้ โห
Can he create something here? Picked up by the keeper.
โอ้โหเซนติเล่นอย่างนี้ ทำไมอย่างนี้ซะแล้วล่ะครับ
He does caught in possession there.
ไม่ส่งเป็นอะไรครับนี่
And Vieira.
ไม่ส่งอีกวีล่าโอ้โห
Gennaro Del Vecchio.
ของบอลกันครับอินเตอร์ต้องของบอลกัน
Here's Figo. Samuel. Grosso.
โอ้โหโยนทางไปทางมาครับ
And Materazzi. Figo. Excellent defending there.
โอ้โห ตัดบอลไม่ได้เลยครับอินเตอร์
Bonazzoli. Flacky. Play pushes forward then. The right-hand channel is an option.
อือหือเคโปตัดไม่ได้จริงๆครับ
What can he do here?
โอ้โห ว่าไงครับ
Cesar.
ไม่ส่งเลยเซซ่า
Andre Zanetti. And Figo. Vieira.
โอ้โหเคโปไม่ทันครับวิ่งไม่ออก บอกไม่ถูกครับลูกนี้ อืม ต้องเข้าไปช่วยบี้กันครับ เปียดไม่อยู่แล้วครับ
Volpi.
โอ้โหอ้าว ได้อยู่ครับ
Adriano. Too obvious. Zanoni. Ruben Oliveira.
เออเคโปต้องลงไปช่วย
Give it away there.
ดูแล้วไม่ไหวแล้วมั้งเนี่ยครับโดนบุกอย่างเดียวเลย
Ruben Oliveira. Hold on to possession here.
เคโปโอ้โห
Gennaro Del Vecchio. He has quick feet. Goal inside here. And Crespo.
เออไปครับค่อยๆวิ่ง
Figo.
ส่งสิครับโอ้โห
Crespo.
ไปครับโอ้โห
And Dacor.
โอ้โหแดกโค
Ball given away there.
นี่ ทำเสียเรื่องซะแล้วครับ
Flacky. Good pass.
โอ้
Crespo.
โหตัดต้องลงมาช่วยแล้ว
Nicely won there. The attack came to nothing.
ไม่งั้นตัดไม่ได้เลยครับ
No goals here, and in truth, it's looking set to stay that way
บอล ว่าไงครับ
with half-time fast approaching.
โยนไหมครับคอยโปมาแล้วเคโปมาแล้ว โอ้โหโอ้โห
Adriano!
อาเรโน
The goalkeeper had his eye on that and saw it was wide of the right post.
เคโป วิ่งมาแล้วครับ ไป อือหือ
Crespo. And Figo. Here's Crespo.
โอ้โห
Stopped illegally.
ทำฟาวเคโปครับลูกนี้ อืม
The defence has done well so far. There'll be one extra minute. Crespo.
อาเดโน่ครับว่าไงครับอาเดโน่ โอ้โห ตัดไม่ได้ครับ
And it's given to the keeper.
อืม เสมอไปศูนย์ศูนย์อยู่ครับครึ่งแรก
And the players head off to the dressing rooms with the managers no doubt
เตอตัดบอลไม่ได้เลยครับ
So Trevor, what's your take on the game so far?
They've been a bit disappointed in making space and running off the ball. So I'm surprised they've managed to keep the game level so far.
ลูกนี้ครับ
So it's nil nil. Let's hope for a goal.
Sampdoria บุกอย่างเดียวเลยครับ ลูกนี้ก็โยนมาครับเป็น อาเดโน่ จบไปแล้วอูเดเนเซ่ชนะนะครับปาเลโมชนะเมสซิน่าชนะ คู่ที่จบไปแล้ว มิลานนำอยู่ สองศูนย์ นะครับโรม่าชนะไป หนึ่งศูนย์ แล้วครับ ครึ่งแรกนี่ Sampdoria ครองบอลห้าสิบยิงไปสามเข้ากรอบสามไม่เป็นประตูนะครับอินเตอร์ก็ครองบอลห้าสิบ ยิงหนึ่งไม่เข้ากรอบเลยนะครับ เคโปวิ่งไม่ไหวแล้วครับ เริ่มในครึ่งหลังต่อครับ อินเตอร์จะบุกจากซ้ายไปขวาเริ่มเคลียร์ครับ
Let's see how the players on both sides respond to their half-time team talks. Let's see which team can take control in the second half. Here's Grosso.
กอตโซ่ว่าไงครับโอ้โหแหวกไม่ไปครับกอตโซ่
That was a poor pass.
Bonazzoli. They win possession.
อินเตอร์ครองบอลอยู่ครับ
Here's Grosso.
กอตโซ่โอ้โหกอตโซ่ไปไม่ได้ครับ
Vieira. Crespo.
ส่งครับ
Figo.
ฟิโก้ว่าไงครับยิงไหมฟิโก้ยิงไหม โอ้โหไม่กระชอก
They've had a few decent attempts, but the keeper's been too good today.
ส่งอุตสาห์ส่งให้ฟิโก้แล้ว
Oliveira. Zanoni.
Zanoni. Flaky. Volpe. Cut
ตัดได้อยู่ครับตัดได้อยู่ครับโอ้โหว่าไงครับ
Support. Here's Grosso.
โอ้
Stay on the ball there. Looking around for support.
ตัดได้อยู่อือหืออินเตอร์ ของบอลไม่ถนัดครับ
Flaky. Out again. Another throw.
Sampdoria ได้ทุ่มครับ อินเตอร์ตัดบอลไม่ได้เลยครับ
Volpe.
อือหืออ่าได้ครับตัดได้แล้วโอ้โห
Gennaro Del Vecchio.
Crespo ไปชนเขาทำไม
Here's Materazzi.
That was an awful pass.
โอ้โห โยนอย่างนี้
Still with the ball in good attacking position too. Ruben Oliveira. Cesar.
เซซ่าว่าไงครับโอ้โห
And Crespo. The keeper has to deal with it.
คืนประตูก่อนครับ ค่อยๆลำเลียง ขึ้นไปใหม่
Here's Grosso.
กอตโซ่ว่าไงครับ
And Adriano.
โอ้โห
Hold on to possession here.
เอาครับอาเดโน แหวกยิงไหมครับ
No, not this one.
ไม่ตรงกรอบครับ โอ้โห
Maybe a loss of composure there. He sent it wide.
เวียร่า
Well, it was a really dangerous situation there. They'll be sorry not to have hit the target.
เก็บบอลไม่ได้โอ้โหกองกลางเรา
Bonazzoli. Cesar. Here's Vieira. Here's Figo. Crespo.
ไปครับโอ้โหโล่งอย่างนี้ครับว่าไงครับ
This player's got great skill with his delivery.
โยน ไหมครับ โอ้ โหไม่โยนแต่
What a free kick in a promising area.
แรก
Can they make it
เดี๋ยวครับ
count? There's plenty to do. What options do they have here?
เดี๋ยว
Crespo!
อือยิงอัดเข้าไปเลยครับตรงนี้
Making good progress down the right side.
ว่าไงครับอาเดโน่
Adriano!
โอ้โห
Another shot blocked by the keeper.
They must be wondering what they have to do to beat this goalkeeper today. And Vieira. Here's Grosso. Dacourt.
โคว่าไงครับโอ้โหเคปโปรอแล้ว
A good delivery needed here.
โยนไหมครับ โอ้โหไม่โยนแล้วอย่างนี้จะมงตรงไหนวะเนี่ย
And Dacourt. A really important interception there.
โอ้ โหไม่ผ่าน
We're into the final quarter of an hour. Lovely control with the chest.
โอ้โห
The ball still with them here.
เออค่อยๆลำเลียงครับฟิโก้ว่าไงครับ
Figo.
เคโปไปรอมงแล้วโอ้โห
Caught him late. Conceded a free kick in a dangerous position.
เคโป รอ แล้วครับ
It looks like a good ball in.
To the man in space.
โอ้โห ตัดไม่ได้ครับอินเตอร์เคโปโอ้โห
Bonazzoli. Franceschini. Sala.
ตัดไม่ถึงครับเคโปโอ้โห
Maggio. Ruben Oliveira.
ฟิโก้ว่าไงครับฟิโก้โยน ไหมครับ
Ball set up by the through ball.
เคโปมาแล้ว ครับเน่งๆโอ้โห
In comes the cross.
อาเดโน โอ้โห
Astonishing goal. They've scored what could well be the deciding goal.
อาเด โนจนได้ครับ ลูกนี้ครับ
Finally, they have hit the opener. For so long, the game had nil-nil written all over it, but that goal has brought it to life, and not a moment too soon. That was a magnificent ball in, Trevor.
Yes, but it wasn't just the cross. The header also matched it perfectly.
อาเดโนพุ่งมงตอร์ปิโดบุกเลยครับ อินเตอร์นำไป หนึ่งศูนย์ แล้วครับ
They've got in front with not long to go in the game. They must be favourites now, Trevor.
If I was a betting man, I'd expect them to win from here.
อือ หือเคโป
They just need to keep it tight at the back.
ตัดได้ ตัดได้แหม
Well held on to there.
ไม่วิ่งไม่ออกครับ
Falcone. They're only the one goal down here then with five minutes to go. Can they snatch an equaliser? Vieri.
กองหลังบล็อกไว้ครับ
Collects the ball nicely.
ว่าไงครับ
Can't they keep defending like that?
โอ้ โห
And he's having a dig.
โอ้โห เกือบไปครับ
Went over the line for a goal kick. Crespo. One minute
เออค่อยๆครับ ฟิโก้ครับ
shown on the board.
โอ้โห
It's clear.
ค่อยๆครับเออค่อยๆส่ง
Here's Grosso. Vieira. Here's Crespo.
ฟิโก้ว่าไงครับ รอมงอยู่แล้วครับ
A good cross might give us another goal here.
โอ้โหไม่โยนครับ
And Dacourt.
โอ้โห ชนะครับ
Up goes the board and the match is over.
หนึ่ง ศูนย์ครับจากอาเดโน่ครับ
They've done it. A wonderful victory here for their fans and the manager, all of them ecstatic with the way that the team have played today.
The first half was a bit disappointing, but the game did come to life a little bit in the second half.
ซัมโด เรียบุก หนักมากเลยครับอือหือ
Oh, definitely, Peter. The goal improved the quality of the game, but that first half did drag on a bit, didn't it?
That's all we have time for this evening, so thanks to Trevor Brooking.
It was a great game. Thanks, Peter.
And we look forward to seeing you at the next game. Good night.
ลูกนี้ครับสายให้ฟิโก้ อือหือ ลูกนี้ครับอาเดโน ลูกนี้ครับฟิโก้โยนไปครับเคโปจ่ายให้ฟิโก้ฟิโก้ลากไปโยนครับอาเดโนพุ่งเข้ามาครับตอมปิโดบกเลยครับโอ้โห ลูกนี้ ครึ่งหลังนี้ Sampdoria ครองบอลสี่สิบห้านะครับ อินเตอร์ครองบอลห้าสิบห้าได้หนึ่งประตูครับฟีออชนะ ปาม่าชนะมิลานชนะ โรม่าชนะ อูดิเนเซ่ชนะนะครับ ปาเลโมชนะ เมสซิน่าชนะ วิเอ่อมีเสมอครับหนึ่งคู่ เอ่อ อาเดโน่ได้หกเลยครับโอ้โหเคโปเราเล่นได้ ห้าจุดห้า ครับเล่นไม่ออก พื้นที่การเล่นนะครับ ตรงนี้ครับ นัดหน้าจะเป็นนัดที่ยี่สิบสี่นะครับเดี๋ยวเราไปดู อันดับตารางคะแนนก่อนนะครับ มิลานก็ยังคงนำหนึ่งแต้มนะครับเราก็ยังตามมิลานอยู่นะครับ โรม่าก็ตามเรามาเหมือนกันครับ เดี๋ยวไปดูดาวซัลโวครับ เอฟโปสิบสองเหมือนเดิมครับเจอราดิโน่สิบแปดอินซากี้สิบเจ็ดโอ้โห ยิงกันเยอะเหลือเกินครับมิลาน นัดหน้าจะเป็นนัดที่ยี่สิบสี่เราจะเจอ เมสซิน่านะครับไปเยือนเมสซิน่า